สวัสดีค่ะ วันนี้ปรางจะพาไปวัดสังกระต่ายกันนะคะ โบสถ์ปกโพอายุ 400 ปีค่ะ แห่งจังหวัดอ่างทองนั่นเอง เป็นจังหวัดที่ใกล้อยุธยามากเลยนะคะ ประมาณ 40 นาทีก็ถึงแล้ว ถ้าเป็นกรุงเทพก็ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะถึงจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้เราก็ถึงวัดสังกระต่ายแล้วนะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดาค่ะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะมาก เป็นอุโบสถที่มีอายุกว่า 400 ปี ส่วนที่หลงเหลือก็จะมีแค่ผนังที่มีต้นโพสีต้นปกคลุมและยึดอุโบสถเอาไว้นะคะ หลังคาจะไม่มีเลย นี่นะคะ ความงามของวัดสังกระต่าย บรรยากาศภายนอกร่มรื่นมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลย เป็นช่วงที่เราไปแบบแดดไม่ค่อยร้อนด้วยค่ะ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากทำให้แบบร่มเย็นนะคะ อุโบสถก็มี 3 ห้องนะคะ มีพระประธานและพระพุทธรูปอยู่ทั้งสิ้น 4 องค์ ตอนนี้เราก็ไหว้หลวงพ่อแก่นกันอยู่นะคะ โบสถ์เก่าแก่นี้ถูกปกคลุมไปด้วยต้นโพขนาดใหญ่ที่มีไม้เลื้อยไปตามผนังของโบสถ์ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ หาชมยากมากเลยในปัจจุบันนี้ เป็นบุญมากเลยค่ะ ที่ได้มาไหว้พระพุทธรูปที่วัดสังกระต่ายนี้ ต่อไปนี้เราก็จะเดินเข้าไปในห้องกลางนะคะ เป็นห้องกลางใหญ่ค่ะ ประดิษฐานหลวงพ่อวันดี หลวงพ่อศรีและหลวงพ่อสุข ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องของพ่อปู่ฤาษีหรือปู่โสม และปู่พญานาคค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาที่นี่ดูนะคะ เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ อย่าลืมมาไหว้ศาลแม่สร้อยทิพย์แม่สร้อยศรีสุวรรณและกุมารแก้วแก้วสารพัดนึกกุมารโชคโชคดีมีชัยกันด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาวัดสวยๆสำหรับการไปทำบุญหรือท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมชมโบสถ์ปกโพที่วัดสังกระต่ายกันดูนะคะ จะบอกว่ามันสวยมาก แล้วก็ร่มรื่นจริงๆค่ะ เดี๋ยวไว้ปางจะพามารีวิวที่เที่ยวของกินใหม่นะคะทุกคน